สวัสดีครับ ก็กลับมาพบกับรายการหมอดูทองคำอีกครั้งนะครับ by อาจารย์เติ้งนะครับ วันนี้ครับวันที่ 31 พฤษภาคม 64 นะครับ เวลาอัดคลิปตอนนี้ที่เวลา 7:52 นาทีนะครับ รายการนี้ครับเราจะมาคุยกันเรื่องของแนวโน้มทองคำในแต่ละอาทิตย์นะครับว่าทองคำเนี่ยจะมีแนวโน้มขึ้นหรือว่าลงอย่างไรนะครับ เพื่อที่ว่านักลงทุนทองคำครับสามารถนำไปใช้ประกอบการลงทุนได้ คลิปนี้นะครับต้องบอกก่อนว่าเป็นรายการที่ผมเนี่ยเอาความคิดเห็นส่วนตัวนะครับ แล้วก็ในเรื่องของเทคนิคกราฟเนี่ยนะครับมาแบ่งปันให้กับ เพื่อนๆสมาชิกแฟนคลับทุกท่านนะครับ เพื่อที่ว่าทุกท่านเนี่ยจะได้มีแผนที่มีเข็มทิศในการลงทุนได้นะครับ ถ้าเกิดจะถูกจะผิดประการใดนะครับ ยังไงก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยละกัน โอเค ต่อจากคลิปเฉพาะกิจนะครับ เมื่ออาทิตย์ที่แล้วเนี่ยนะครับ ถ้าเกิดใครยังไม่ได้ฟังนะครับ ให้ย้อนกลับไปฟังคลิปเฉพาะกิจก่อนนะครับ แล้วก็มันจะมาต่อเนื่องจนถึงคลิปวันนี้เลยนะครับ ก็คงจะเห็นได้ว่าทองคำเนี่ยนะครับ มันลงเป็นไปตามคาดการเอาไว้นะครับ มันสามารถปรับตัวลงได้ครั้งหนึ่งครับที่ราคา 1,882 เหรียญ ก่อนที่วันศุกร์เนี่ยนะครับ มันก็ จะดีดตัวขึ้นมานะครับ สามารถขึ้นไปถึงจุดสูงสุดได้ที่ราคา 1,905 เหรียญ แล้วก็ปิดตลาดได้ที่ราคา 1,903 เหรียญ ซึ่งผมบอกแล้วว่าทองคำเนี่ยมันยังลงไม่สุดนะครับ มันน่าจะลงไปถึงกรอบราคา 1,870 ถึง 1,875 เหรียญ ก็ต้องมาดูกันต่อว่าอาทิตย์นี้ครับทองคำเนี่ยจะสามารถปรับตัวลงไปตามที่คาดการเอาไว้ได้หรือไม่อย่างไร อาทิตย์นี้จะเอายังไงต่อนะครับ มากมายหลายคำถามที่ถามเข้ามานะครับ ว่าทองคำเนี่ยจะขึ้นต่อได้อีกไหมนะครับ ขึ้นได้ไกลแค่ไหนนะครับ ชาวดอยเนี่ยก็รอที่จะลงจากดอยแล้วนะครับ แล้วก็ชาวเหวครับก็ถามเข้ามาว่าทองคำจะย่อลงลึกได้ขนาดไหนนะครับ เพื่อที่ว่าจะได้คัดลอสหรือว่าสต็อปลอสออกไปนะครับ งั้นเดี๋ยวเราไปหาคำตอบกันเลยละกัน คำพยากรณ์แนวโน้มทองคำนะครับของ Goldspot ในวันที่ 31 พฤษภาคมถึง 4 มิถุนายน 64 นะครับ ก็จะมีดังนี้ ข้อที่ 1 เลยนะครับ ปัจจุบันนะครับทองคำครับเป็นเทรนขาขึ้นสมบูรณ์นะครับ ทั้งระยะกลางบวกยาวแล้วก็ยาวใหญ่เรียบร้อย ฉะนั้นแล้วครับทองคำเนี่ยแนวโน้มเนี่ยในอาทิตย์นี้ครับก็ยังมองว่าน่าจะขึ้นต่อได้เหมือนเดิม ข้อที่ 2 ครับ จุดสับขาหลอกหรือจุดเปลี่ยนเทรนขาลงระยะกลางครับ จะอยู่ที่ตำแหน่งราคา 1,885 เหรียญ ถ้าเกิดหลุดลงมาได้นะครับสัญญาณเทขายระยะกลางครับมันจะเริ่มทำงานโดยคาดการณ์ว่าครับทองคำเนี่ยน่าจะย่อตัวลงมาเนี่ยถึงระดับราคา 1,870 นะครับนี่คือจุดแรกแล้วก็จุดที่2คือ 1,845 ถึง 1,850 เหรียญนะครับฟลุกจริงๆครับอาจจะลงมาถึงระดับราคา 1,830 เหรียญ ข้อที่3ครับ จุดเปลี่ยนเทรนขาลงระยะยาวครับปัจจุบันครับย้ายตำแหน่งมารอที่ราคา 1,810 เหรียญนะครับถ้าเกิดหลุดลงมาได้ครับสัญญาณเทขายระยะยาวเนี่ยถึงจะทำงาน แต่ความเป็นไปได้เนี่ยในที่นี้เนี่ยที่จะเปลี่ยนเทรนเป็นขาลงระยะยาวเนี่ยมันน้อยมากนะครับเพราะว่าจุดเปลี่ยนเนี่ยมันอยู่ที่ 1,810 เหรียญเทียบกับราคาปัจจุบันเนี่ยที่ราคา 1,904 เหรียญเนี่ยมันห่างไกลกันมากเหลือเกิน ข้อที่ 4 นะครับ กรอบทองคำอาทิตย์นี้ครับทองคำเนี่ยจะวิ่งอยู่ในกรอบราคา 1,885 ถึง 1,915 เหรียญนะครับทะลุออกข้างไหนได้ก่อนครับทองคำจะวิ่งต่อข้างนั้นทันที โดยเป้าหมายกำไรขาขึ้นสูงสุดครับจะอยู่ที่ราคา 1,925 ถึง 1,930 เหรียญฟลุกจริงๆครับทองคำอาจจะขึ้นไปถึงราคา 1,950 เหรียญ ส่วนเป้าหมายกำไรขาลงต่ำสุดนะครับก็จะอยู่ที่ราคา 1,830 ถึง 1,835 เหรียญ ข้อที่ 5 ครับ สรุปให้ในช่วงแรกนี้ก่อนนะครับว่า ในเมื่อทองคำเนี่ยนะครับมันเป็นขาขึ้นสมบูรณ์แล้วเนี่ยนะครับนักลงทุนเนี่ยนะครับควรต้องหาจังหวะเข้าซื้อบายอย่างเดียวไว้ก่อนนะครับทองคำย่อลงมาครับก็ค่อยๆซื้อทยอยสะสมขึ้นไปเรื่อยๆนะครับตราบใดที่ทองคำยังยืนเหนือราคา 1,885 เหรียญได้อยู่นะครับยังไงทองคำก็ขึ้นต่อ แต่ ถึงแม้ว่าทองคำเนี่ยมันจะหลุดต่ำกว่าราคา 1,885 เหรียญลงมาได้ก็จริงนะครับแต่ก็ยังต้องเจอด่านเปลี่ยนเทรนเนี่ยที่ 1,810 เหรียญซึ่งโอกาสที่ทองคำจะเป็นขาลงเนี่ยนะครับในที่นี้เนี่ยมีความเป็นไปได้แค่ 10-20% เท่านั้น ที่สำคัญครับ ตอนที่ทองคำมันจะย่อลงมาเนี่ยนะครับมันจะเจอด่าน 2 ด่านที่สำคัญเลยก็คือ 1870 กับ 1850 นะครับ 2 ด่านนี้เนี่ยก็จะแข็งพอสมควรที่จะดันไม่ให้ทองคำเนี่ยมันร่วงลงมา โอเค จบในช่วงแรกนะครับ ในส่วนของท่านนะครับที่เพิ่งเข้ามาติดตามฟังนะครับ แล้วสนใจอยากเข้าร่วมกลุ่ม VIP นะครับ ก็สามารถโทรมาสอบถาม หรือว่าปรึกษาเรื่องของพอร์ตของท่านได้นะครับ ที่เบอร์นะครับ 065 942 5654 นะครับ หรือ ID Line ผมครับเติ้งครับ T Thailand ตัว E ตัว R ตัว N แล้วก็ตัว G Good นะครับ ท่านสามารถแอดไลน์เข้ามาสอบถามได้เลยนะครับ ส่วนท่านที่สนใจลงทุนทองคำนะครับ ในรูปแบบของ Gold Spot หรือแบบ USD ต่อออนเนี่ยนะครับ ท่านก็สามารถที่จะ เข้ามาเรียนนะครับ ตอนนี้มันเป็นช่วงโควิดนะครับ ผมไม่สามารถออกไปสอนตัวต่อตัวเหมือนแต่ก่อนได้นะครับ ผมจึงทำเป็นคลิปนะครับ สอนขึ้นมาประมาณ 10 คลิปนะครับ ทั้งภาคทฤษฎีแล้วก็ปฏิบัตินะครับ ท่านสามารถที่จะเข้าไปเรียนรู้ในกลุ่มได้เลยนะครับ แล้วก็ในเรื่องของเทคนิคกราฟเนี่ยนะครับ ยังไงก็ต้องรอให้ช่วงโควิดหายไปก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวผมจะไปสอนตัวต่อตัวให้แล้วกันนะครับ สอนฟรีนะครับ ไม่มีค่าใช้จ่ายใดทั้งสิ้นนะครับ ก็ไปเรียนฟรีได้เลย ข้อที่ 3 นะครับ ในส่วนของโปรโมชั่นต่างๆนะครับ ก็ทางโบรกสปอนเซอร์นะครับเขาก็ยังมีให้อยู่นะครับ เปิดพอร์ต 1,000 เหรียญแรกนะครับ ก็รับโบนัสไปเลยครับฟรีๆ500 เหรียญนะครับ ไม่มีเงื่อนไขใดทั้งสิ้นนะครับ แล้วก็ฝากเงิน 1,000 เหรียญต่อไปครับ รับไปเลยครับ 200 เหรียญนะครับ รับไปจนกว่าท่านจะรับครบ 10,000 เหรียญต่อคนต่อท่านนะครับ นี่ก็คือเงื่อนไขง่ายๆที่ทางโบรกสปอนเซอร์เนี่ยเขาก็อยากจะแจกให้กับนักลงทุนนะครับ ส่วนคนที่ เล่นอยู่แล้วนะครับ อยากจะย้ายค่ายนะครับ ท่านก็ได้รับโบนัสนี้เหมือนกันนะครับ ก็ติดต่อสอบถามเข้ามาแล้วกัน ในส่วนของ EA Robot นะครับ หรือว่าระบบเทรดอัตโนมัตินะครับ ก็ ยังมีอยู่นะครับ ช่วยสำหรับคนที่มีเงินลงทุนนะครับ แต่ว่าไม่มีเวลาเทรดนะครับ ก็มีทองคำกับค่าเงินยูโรนะครับ ใครสนใจยังไงก็โทรมาสอบถามตามเบอร์ที่ให้เอาไว้เมื่อกี้แล้วกันนะครับ โอเค ในส่วนของผลประกอบการลงทุนนะครับ ในเรื่องของ EA Robot นะครับ ผมโพสต์เอาไว้ให้หน้าไทม์ไลน์ของไลน์ผมอยู่แล้วนะครับ ใครอยากเห็นว่าในแต่ละอาทิตย์แต่ละวันนะครับ ได้กำไรเท่าไหร่ท่านก็ไปติดตามดูในหน้าไทม์ไลน์ของผมแล้วกันนะครับ ผมโพสต์เอาไว้ให้ตลอดอยู่แล้วนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปกันต่อนะครับ แผนการซื้อขายทองคำนะครับ แบบ Gold Spot หรือแบบ USD ต่อออนนะครับ ในช่วง 1-2 วันนี้นะครับ มีดังนี้นะครับ ผมเอาภาพรวมก่อนนะ ทองคำเนี่ยมันเป็นเทรนขาขึ้นสมบูรณ์นะครับ กรอบทองคำเนี่ยจะวิ่งในกรอบราคา 1,885 ถึง 1,915 เหรียญนะครับ น้ำหนักให้ไปทางฝั่งเปิดซื้อ buy มากกว่า สำหรับท่านที่รอเปิดซื้อ buy รอบใหม่นะครับเพื่อเก็งกำไรขาขึ้นหรือติดดอยอยู่ตอนนี้นะครับให้เล่นตามแผนนี้นะ ข้อที่1นะครับรอทองคำครับย่อลงมาก่อนนะครับแล้วทยอยเข้าซื้อ buy นะครับหรือว่าตั้งเปิดซื้อ buy limit รอไว้ครับที่ราคา 1,895 1,885 แล้วก็ 1,870 เหรียญนะครับทั้ง 3 จุดนี้ครับเป็นจุดเด้ง rebound ข้อที่ 2 ครับ ตั้งเปิดซื้อ buy stop ครับที่ราคา 1,906 เหรียญครับทะลุขึ้นไปได้นะครับไปรอปิดกำไรที่ราคา 1,910 ถึง 1,912 เหรียญนะครับในขณะที่อัดคลิปอยู่ตอนนี้นะครับทองคำเนี่ยก็พยายามนะครับจะทะลุราคา 1,906 เหรียญขึ้นไปให้ได้นะครับฉะนั้นแล้วคลิปนี้ครับอาจจะช้านิดนึงนะครับถ้าเกิดตอนที่อัปโหลดวิดีโอเข้าไปนะครับถ้าเกิดทองคำทะลุ 1,906 เหรียญได้ครั้งหนึ่งนะครับก็เปิดซื้อตามไปได้เลย ข้อที่3นะครับตั้งเปิดซื้อ buy stop ครับที่ราคา 1,910 เหรียญนะครับทะลุขึ้นไปได้นะครับไปรอปิดกำไรที่ราคา 1,917 ถึง 1,919 เหรียญ ข้อที่4ครับตั้งเปิดซื้อ buy stop ที่ราคา 1,917 เหรียญนะครับทะลุขึ้นไปได้ครับไปรอปิดกำไรที่ราคา 1,922 ถึง 1,925 เหรียญ ข้อที่5ครับหมายสุดท้ายนะครับตั้งเปิดซื้อ buy stop ที่ราคา 1,922 เหรียญครับทะลุขึ้นไปได้นะครับไปรอปิดกำไรที่ราคา 1,927 ถึง 1,930 เหรียญ ข้อที่6ครับ ขีดเส้นตายครับให้กับชาวดอยครับที่ราคา 1,885 เหรียญครับตราบใดที่ทองคำเนี่ยยังยืนเหนือราคานี้อยู่นะครับย่อลงมาเปิดซื้อ buy อย่างเดียวเลยนะครับไม่ต้องกลัว ถึงแม้ว่าจะหลุดต่ำกว่าราคา 1,885 เหรียญลงไปได้ก็จริงนะครับแต่ยังไงก็ยังเหลือด่าน 1870 กับ 1850 ที่ผมบอกเมื่อกี้มันยังแข็งแรงที่จะพอรับมือได้อยู่นะครับฉะนั้นแล้วไม่ต้องไปกลัวครับหลุดต่ำกว่า 1885 ครับอยากจะซื้อก็รอมาดักซื้อที่ 1870 กับ 1850 ได้ตราบใดที่ทองคำยังไม่หลุดต่ำกว่าราคา 1,810 เหรียญครับทองคำยังไม่เปลี่ยนเทรนเป็นขาลงนะครับยังไม่ต้องกลัว มาดูในส่วนของท่านที่รอเปิดขาย sell รอบใหม่กันบ้างนะครับเพื่อเก็งกำไรขาลงหรือว่าติดเหวอยู่ตอนนี้นะครับเล่นตามแผนนี้นะ ข้อที่1ครับตั้งเปิดขาย sell stop ครับที่ราคา 1,900 เหรียญครับหลุดลงมาได้ครับก็ไปรอปิดกำไรที่ราคา 1,892 ถึง 1,894 เหรียญ ข้อที่2ครับตั้งเปิดขาย sell stop ครับที่ราคา 1,894 เหรียญครับหลุดลงมาได้ครับไปรอปิดกำไรที่ราคา 1,885 ถึง 1,887 เหรียญ ข้อที่3ครับตั้งเปิดขาย sell stop ครับที่ราคา 1,887 เหรียญครับหลุดลงมาได้ครับไปรอปิดกำไรที่ราคา 1,880 ถึง 1,882 เหรียญ ข้อที่ 4 ครับ ไม้สุดท้ายนะครับ ตั้งเปิดขาย sell stop ครับที่ราคา 1,882 เหรียญครับ หลุดลงมาได้ครับ มารอปิดกำไรที่ราคา 1,872 ถึง 1,874 เหรียญได้เลย ข้อที่ 5 ครับ ส่วนท่านที่ชอบเปิดขาย sell ในที่สูงๆ ตอนที่ทองคำมันดีดตัวขึ้นไปนะครับ แนะนำว่าให้ไปรอในกรอบ 1925 ถึง 1930 กับ 1945 ถึง 1950 นะครับ 2 กรอบนี้ครับ ค่อยเปิดขาย sell ลงมานะครับ หรือท่านจะไปตั้ง sell limit รอก็ได้แล้วแต่ท่านเลยนะครับ เพราะ 2 กรอบนี้ครับ เป็นจุดย่อตัวลง ข้อที่ 6 ครับ ขีดเส้นตายให้กับชาวเหวนะครับ ที่ราคา 1,910 เหรียญครับตราบใดที่ทองคำเนี่ยยัง rebound ขึ้นไปไม่ผ่าน 1,910 เหรียญในอาทิตย์นี้นะครับ ชาวเหวท่านยังพอต่อลมหายใจได้อยู่นะครับ ทองคำเนี่ยมีโอกาสที่จะปรับตัวลงมาได้นะครับ ตามแผนที่ให้ไว้เมื่อกี้ แต่ถ้าเกิดทองคำเนี่ยมันทะลุ 1,910 เหรียญขึ้นไปได้ ชาวเหวท่านต้องแก้พอร์ตโดยการซื้อ buy เพิ่มเข้าไปนะครับจะ hedging พอร์ตอย่างน้อยๆสัก ครึ่งหนึ่งของพอร์ตก็ยังดีนะครับ หรือท่านจะ stop loss หรือท่านจะเติมเงินเนี่ยท่านต้องวางแผนได้แล้วนะครับ ถ้าเกิดทองคำเนี่ยทะลุ 1,910 เหรียญขึ้นไปได้ในอาทิตย์นี้ ก็ ตอนนี้เทรนขาขึ้นสมบูรณ์ทำงานนะครับ อย่างที่ผมบอกไว้เนี่ยนะครับ มันก็จะกินเวลาขาขึ้นเนี่ยไปอีก 1-2 เดือน นั่นแปลว่าในช่วงเดือนมิถุนายนจนถึงเดือนกรกฎาคมเนี่ยนะครับ ทองคำเนี่ยน่าจะยังเป็นขาขึ้นอยู่นะครับ โดยที่ทองคำเนี่ยอาจจะมีการย่อลงมาแล้วก็ขึ้นต่อไปเรื่อยๆนะครับ สรุปคำแนะนำวันนี้ให้นะครับ อาจารย์เติ้งครับยังขอเลือกยืนข้างฝั่งเปิดซื้อ buy เอาไว้ก่อนนะครับ ย่อลงมาเท่าไหร่ก็ตามครับ รอเปิดซื้อ buy หน้าเดียวเลยนะครับ ไม่แนะนำให้เล่นฝั่งเปิดขาย sell แล้วกันนะครับ เพราะว่าความเสี่ยงมันสูง แต่ถ้าเกิดใครยังมีความดันทุรังสูงนะครับ อยากจะเสี่ยงเปิดขาย sell ก็เล่นตามแผนที่ให้ไว้แล้วกันนะครับ ก็น่าจะ safe ที่สุดหรือปลอดภัยที่สุดแล้วนะครับ ก็ตอนนี้เทรนขาลงระยะยาวนะครับ มันอยู่ที่ประมาณ 1,810 เหรียญเนี่ย มันก็ห่างไกลกับราคาปัจจุบันตอนนี้ที่ 1,906 เหรียญมากๆเลยนะครับ โอกาสที่ทองคำจะเปลี่ยนเทรนเป็นขาลงจริงๆในอาทิตย์นี้เนี่ยนะครับ มีแค่ประมาณ 10-20% แค่นั้นนะครับ ความเป็นไปได้นี่คือน้อยมากจริงๆนะครับ ฉะนั้นแล้วแนะนำว่าเล่นฝั่งเปิดซื้อ buy จะปลอดภัยที่สุดนะครับ โอเค จบนะครับสำหรับเรื่องของ Goldspot ทีนี้มาดูในเรื่องของนักลงทุนทองคำแท่งออนไลน์ 96.5 กันบ้างนะครับว่าวันนี้อาทิตย์นี้ครับจะมีแผนการเล่นอย่างไร เอาภาพรวมก่อนนะสำหรับทองคำแท่งออนไลน์ 96.5 นะครับ จุดเปลี่ยนเทรนขาลงของทองคำแท่งออนไลน์เนี่ยนะครับจะอยู่ที่ตำแหน่งราคา 27,900 บาทนะครับถ้าเกิดทองคำเนี่ยมันหลุดต่ำกว่าราคา 27,900 บาทลงมาได้นะครับสัญญาณเทขายระยะกลางครับถึงจะทำงาน เป้าหมายกำไรต่ำสุดครับจะอยู่ที่ราคา 27,650 ถึง 27,700 บาทนะครับฟลุกจริงๆครับอาจจะลงไปถึงราคา 27,500 บาท แต่ตอนนี้ครับทองคำเป็นขาขึ้นสมบูรณ์นะครับโอกาสที่ทองคำเนี่ยจะขึ้นต่อเนี่ยไปถึงระดับราคา 28,300 ถึง 28,500 บาทเนี่ยจึงมีโอกาสมากกว่า สำหรับท่านที่รอเปิดซื้อบายรอบใหม่นะครับหรือว่าติดดอยอยู่นะครับเล่นตามแผนนี้นะข้อที่1ครับรอทองคำครับย่อลงมาที่ราคา 28,000 27,850 แล้วก็ 27,700 ครับทั้ง3จุดนี้ครับให้ท่านทยอยเข้าซื้อบายได้นะครับเพราะว่ามันจะเป็นจุดเด้ง rebound ข้อที่2ครับรอทองถ้าเกิดทองคำครับมันทะลุราคา 28,200 บาทขึ้นไปได้นะครับสัญญาณซื้อ buy จะกลับเข้ามาทำงานอีกครั้งหนึ่งนะครับก็เปิดซื้อตามไปได้เลยนะครับมีโอกาสที่จะเห็นเป้าหมายกำไรเนี่ยที่ราคา 28,360 ถึง 28,400 บาท มาดูในส่วนของท่านที่รอเปิดขาย sell รอบใหม่เพื่อเก็งกำไรขาลงกันบ้างนะครับสำหรับทองแท่งออนไลน์ 96.5 นะครับข้อที่1นะครับตั้งเปิดขาย sell ครับที่ราคา 28,050 บาทครับหลุดลงมาได้ครับทองคำจะลงต่อนะครับไปรอปิดกำไรที่ราคา 27,950 บาท ข้อที่2ครับตั้งเปิดขายครับ 27,950 บาทครับถ้าเกิดมันหลุดลงมาได้นะครับไปรอปิดกำไรที่ราคา 27,750 ถึง 27,800 บาทนะครับในส่วนของทองคำแท่งออนไลน์ 96.5 ก็จะมีแค่นี้นะครับก็สามารถนำไปใช้ปรับเปลี่ยนในพอร์ตของท่านได้เลยแล้วกันนะครับ ก็ จบนะครับสำหรับอาทิตย์นี้นะครับยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเอาไว้ด้วยแล้วกันนะครับถ้าเกิดมีคลิปเฉพาะกิจเข้ามานะครับท่านจะได้รับทราบก่อนนะครับ พบกันใหม่ในวันจันทร์หน้านะครับกับอาจารย์เติ้งครับสวัสดีครับ